ทุกคน เราจะทำขนมงาทอด ขนมงาทอด <laughs> ขนม หลายภาคก็เรียกกันแตกต่างกันไปเนาะไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกคน นั่นแหละก็อันนี้เรานึ่งถั่วเขียวซีกจ้ะทุกคนจ๋านี่นึ่งได้ครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ เอาออกเนาะ มันร้อนนิดนึงทุกคนทักทายกัน ตามที่บอกจะจีเห็ดขนม ขนมงาทอด เราเคยทำไปแล้วหนหนึ่งเนาะเล็กเนาะ
ครับ
ก็วันนี้จะลองทำอีกถามว่าหนุ่มๆกินไหมไม่กินจ้ะอเล็กเนี่ยชอบกินแป้งข้างนอกแต่ว่าไม่กินไส้ไม่ชอบไส้แบบถั่วเขียว
ไม่ใช่
ไม่ชอบถั่วเขียว แต่เราอะชอบกินแต่ว่าไม่ได้ชอบมากมากแต่ว่าก็ชอบกิน หาทำทุกคนจ้ะอันนี้เรานึ่งถั่วเขียวตามที่บอกจ้ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นเนาะ
ครับ
ตอนนี้มันห้อนห้อนจ้ะ
ฮ้อนฮ้อน
เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่น
ไปปั่นยังร้อนทุกคน
นึ่งเสร็จ ก่อนที่เราจะนึ่งนะทุกคนก่อนที่เราจะนึ่งเอาถั่วเขียว300 กรัม ไปล้างทำความสะอาด5 6 7 รอบนะจนหมดกลิ่นนะทุกคนแล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ3 ชั่วโมง
ครับ
นี่แช่ทิ้งไว้3 ชั่วโมงทุกคนแล้วเอามานึ่งประมาณ
อือฮึ
30-35 นาทีแล้วเราก็นี่เอามาปั่น ปั่นให้ละเอียดนิดนึง
ครับ
ปั่นไปก่อน
ครับ
โอเคเราได้แล้วทุกคน
แบบนี้
ปั่นได้แล้วแบบนี้ เดี๋ยวเอาไปลงกระทะจ้ะ
เป็นหมดทุกคน
ทุกคน อันนี้เป็นเราทำส่วนแป้งเนาะทุกคนอันนี้คือมีแป้งสาลี แล้วก็ปริมาณนี้เดียว
อันนี้360
360 กรัมอันนี้
อือฮึ น้ำตาล160กรัม แป้งข้าวโพด20กรัม น้ำมันพืช40กรัม เกลือ1ช้อนชาผงฟู2ช้อนชาครับ
อันนี้ส่วนแป้ง
อือฮึ
อันนี้ส่วนทำไส้ทุกคนก็มี ถั่วเขียวซีก
300กรัม
300 กรัมแล้วก็เป็นกะทิ
กะทิ200กรัมน้ำตาล140กรัม เกลือ1ช้อนชา
ส่วนอันนี้เป็นงาขาวสำหรับคลุก100 กรัมจ้าทุกคนจ้าโอเคเดี๋ยวเราไปทำไส้ก่อนจ้า
ใช่ ครับก่อนจะทำไส้เหมือนที่แม่บอกแล้วตัวเคี่ยวตรงนี้ ใส่กะทิลงไป
จริงๆเป็นหัวกะทินะทุกคนแต่เราใช้กะทิกล่องไง
ออกมา
เป็นหัวกะทิ
ครับ ก็ใส่เกลือ
แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆน้ำตาล
แล้วก็ใส่น้ำตาล
นั่นแหละ
แซ่บ
แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆคนไปเรื่อยๆให้แบบไส้มันเหนียวอะทุกคน
แต่มันปั่นได้ทุกคน
ให้มันปั้นได้อะ
แต่ว่าตอนนี้ปั่นไม่ได้
ต้องรออีก
อือฮึ
คนไปเรื่อยๆใจเย็นๆเนาะเดี๋ยวมันก็จะข้นขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะ เราทำตามที่บอกจ้ะครั้งนี้ครั้งที่สองทดลองทำ ใครเรียกอะไรก็เรียกไปเนาะตามสะดวก อันนี้ขนมไข่เหี้ยถ้าไม่ใช่คำหยาบนะทุกคนขนมอีตุยขนมไข่เหี้ยขนม งาทอดเรียกง่ายๆงาทอดเนาะ เพราะว่ามันคลุกงา ลองได้ยัง
ใกล้ได้ครับ
ใกล้จะได้
อือฮึดูปั้นได้ทุกคน
มันต้องปั้นได้ เราใช้ใจไฟอ่อนนะทุกคนไฟอ่อนเลย ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนานหน่อยแต่ว่าผลลัพธ์มันก็จะดีขึ้น ถ้าใช้ไฟแรงมันอาจจะแบบไหม้อ่ะ
อืม
นิดนึง ทุกคนได้ละเดี๋ยวเราพักให้เย็นเดี๋ยวเราเอาไปปั้นเนาะตอนนี้เดี๋ยวเราไป
ทำแป้ง
ทำแป้งเพราะว่าแป้งมันต้องพักไว้30
ใช่
นาทีก่อนที่เราจะเอาไปปั้นเนาะทุกคนโอเคปะเสร็จแล้วจ้ะ
อือฮึ โอเคทุกคนจะทำแป้งทุกคนตอนนี้ใส่เครื่องแห้งทุกคนแป้งมันใส่ลงไป
ไม่แป้งข้าวเหนียว
เฮ้ยพ่อพูดแป้งมันให้ทุกคนฟัง
แป้งข้าวเหนียวเท่าไหร่360 กรัมเหรอแป้งข้าวเหนียวนะทุกคนเสร็จแล้วมาแป้งข้าวโพดเท่าไหร่นะลูก
ครับ 20
20 กรัมแป้งข้าวโพด ใส่ด้วยกัน
อือฮึ นี่
เสร็จแล้วก็ใส่ผงฟูลงไป2ช้อนชา
สองช้อนชา
แล้วก็ ตีให้เข้ากันก่อนอย่างนี้ครับผสมให้เข้ากัน พอ
พอแล้ว
เสร็จแล้วอันนี้เป็นน้ำร้อนน้ำร้อนเลยนะทุกคนน้ำร้อน240เล็กตวง200ได้241 240 กรัมโอเคอเล็กใส่น้ำตาลลงไปครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่เกลือ โซ
คน
mix ให้มันละลายลูก ให้มันละลายเข้ากัน เดี๋ยวให้ทุกอย่างละลายก่อนนะทุกคนแป๊บนึงจ้ะ ไหนเอาอันนี้เทใส่ก่อน
ลองบอก
ละลายหมดทุกคนแล้วทุกคนก็เทใส่แป้งที่เราผสมไว้
ใส่หมดเนี่ย
ใส่หมดเลยทีเดียวไอ้สีดำๆนั้นไม่ต้องเอานะลูกเห็นไหม แล้วก็คน
ทุกคน
คนให้เข้ากันครับลูก แล้วก็แม่ก็จะใส่น้ำมันพืชที่อะไรเตรียมไว้ใส่ลงไป
ครับ พูดละละ
ตอนนี้เราใช้มือไม่ได้เพราะว่ามันร้อนมาก เอาทำไปก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะใช้มือแล้วนะทุกคนจะร้อนนิดนึงนะ ปั้นแล้วก็นวดขึ้นมา ต้องจับจน
โอ้นุ่มดีทุกคนนี่อยู่นุ่ม ก็อุ่นดีด้วย
เอาแป้งให้หมดนะลูกขอบ
เดี๋ยวจะทำเป็นคน ดูทำสลัด
เอานวดไปก่อนให้แป้งมันเข้ากันก่อน <laughs>
ไม่ ไม่ขอโทษแป้ง
เอาโถป๊อปคอร์นของลูกมาทำ <laughs> นวดไปให้มันไอ้นี่เลยประมาณ5 นาทีอะทุกคน
ครับ
เดี๋ยวให้เล็กนวดก่อนเนาะ
อืม
เรานวดให้ครบเวลาแล้วทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณ30 นาทีช่วงที่เราพักแป้งไว้30 นาทีเราก็จะปั้นไส้แล้วทุกคนปั้นไส้ทิ้งไว้เนาะ
อืม Kan jag få den? มันก็
เราจะมาดูแป้งอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นี่นะนี่ นี่ครับ
เราปิดผ้าไว้
30 นาที
30 นาทีโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะปั้นไส้เนาะนี่ไส้ ก็ให้มันได้20 กรัมอะไร อันนี้เช็ดแล้วนะทุกคน ตาชั่งเราเช็ดแล้วนะ ไม่เป็นไร20 20ไม่เป็นไรเยอะไป
เดี๋ยว
ก็ประมาณนี้ทุกคนใส่
ปั่นได้
ประมาณนี้แล้วก็วางไว้ก่อน21อันนี้อเล็กอย่าให้มันติดอย่างนี้สิลูกนั่นตาชั่งมันก็ไม่ได้นี่สิ
No. Okay. Bye.
ทุกคนเราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะไม่รู้จะเป็นหรือเปล่าแต่ก็เราปั้นแล้วเรียบร้อยทีนี้เรารอแป้งอยู่เนาะทุกคนเดี๋ยวจะเอาผ้ามันปิดไว้เดี๋ยวมันจะแห้งไป เอาอันใหม่ครับผ้า ลูกนี้ก็คือ20 กรัมนะทุกคน ปิดไว้เนาะ เราได้แป้งแล้วทุกคน
ดูทุกคน
มันได้แล้วใช่ไหมอ่ะ
ได้แล้ว
โอเคประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะ
ช่าง
ทุกคนมันจะได้30 กรัม ประมาณ30 กรัมหนึ่งก้อน
ครับ
ก็จะประมาณนี้ทุกคนเสร็จแล้วเราก็
ปั่น
ปั่นอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็
นี่ทุกคน
ประมาณนี้ทุกคน ไม่รู้ประมาณนี้หรือเปล่าแต่ว่าเราก็ใส่ไปอย่างนี้เนาะ
อือฮึ
ใส่ไปอย่างนี้
ดูมันดีไหม
ดีอ่ะมันไม่อันนี้เหมือนงวดที่แล้วใช่ป่ะ
อืม
งวดที่แล้วนี่มันแป้งมันแห้งไปหน่อยนึงเนาะ
ขาดลงมันขาด
เหรอ
แตก
มันแตกเหรอ
นี่ทุกคน
แบบนี้เหรอ
ครับ
แล้วก็ <laughs> กลมไม่กลมก็ช่างมันทุกคนแต่ว่ามัน เบาๆนะกดเบาๆ
อืม
ปั้นไปอย่างนี้ก่อน ปั้นไปก่อน
อืม
แบบนี้
แบบนี้แล้วก็
กด กลัวทอดแล้วระเบิดอ่ะ
อืม
อย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมทุกคน
ได้แล้ว
แบบนี้ใช่ไหม
ให้มันว่ายน้ำ
อันนี้งาว่ายน้ำเหรอ
ว่ายน้ำให้งาขาว
อันนี้งาขาวทุกคน
งาขาว
แล้วก็กดไปนิดนึงอย่าให้งามันหลุดเนาะ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ว้าว
กดให้งาแบบ
อืม
ประมาณนี้เนาะ งวดนี้ทำง่ายกว่างวดที่แล้วอะเล็ก
อืม
เนี่ย ได้แล้วหนึ่งวาง เหมือนเดิมจากแป้ง30 กรัมอ่ะ
ดับ
อ่ะ 35 32
ไป
31โอเค
ปั่น
ทำเหมือนเดิมทุกคน
เหมือนเดิม
ได้ ก็ใส่ไส้ลงไปแล้วก็ห่อขึ้นมา โอ้งวดนี้ทำง่ายมากเลยน้องเอ้ย
อืมดีมาก
ดีมากเลยแม่ไม่บ่นละ งวดที่แล้วทำยากมาก นี่ประมาณนี้ก็ห่อไปนะทุกคนห่อแล้วก็ เราทำมือเบาๆเองแล้วเนี่ยกลัวแบบไส้กับแป้งมันไปติดกันมากอะ แล้วเวลาทอดกลัวมันจะแบบ ไม่ไอ้นี่อะทุกคน ปิดรู
หลุด
ได้เนาะ
อืม
เสร็จแล้วก็ คลุกงา ก็กำนิดนึง เพื่อให้งามันติดกับ แป้งหน่อยเวลาเราทอดมันจะได้ไม่แยกออกจากกันเยอะแต่มันก็ยังแยกอยู่นะทุกคนแต่ก็แบบ
ใช่ อืม
ประมาณนี้จ้ะ
นี่ก่อน 50
50เลยนะ
35 31 31 32 เยอะ
ให้มันเป็นวงกลมอ่ะ ได้หนึ่งชิ้น
ทำอย่างนี้ไหม Försiktig bara.
ดูรอยต่อที่มันไอ้นี่แม่บอก
Ja.
เดี๋ยวทอดไปแล้วมันจะแตกถ้าเราไอ้นี่ไม่ดี
อย่างนี้ครับ
มือเบาๆคลึง เราไม่กดแน่นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะระเบิด
เฮ้ย อย่างนี้
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
มานี่
อู้
ทุกคนได้ทั้งหมด27ก้อนดูก้อนสุดท้าย
เล็ก
กระจิ้วหนึ่งทุกคน แต่ไส้เราเหลือ เอาจริงๆนะมัน300กรัมแต่ตอนเราตวง <laughs> อันเนี้ยเราใช้ความกะ
<laughs>
<laughs> เรากะเอามัน300กรัมจริงๆนั่นแหละแต่ว่า ตอนที่เราแช่ถั่วเขียวอะเรากะปริมาณเอาทุกคน
อือฮึ
เนาะมันก็เลยเหลือไงทุกคน
อือฮึ
นั่นแหละ ก็ส่วนแป้งก็กับไส้ก็จะได้ประมาณ27ก้อนก้อนเป็นไงทุกคนใช้ได้ไหม
ใช้ได้
โอเคอยู่นะ ทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปทอดตอนนี้กำลังตั้งน้ำมันอยู่ นี่ รอแป๊บหนึ่ง แต่เวลาทอดทุกคน
ครับ
น้ำมันก็ร้อนแล้ว
มาตรงนี้
ใส่ลงไป
ไม่ใช่นี่สิไม่ใช่นู่น คิดว่าไทย
ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็เราลดไฟลงเนาะเพราะว่า เราใช้ไฟอ่อนก่อนไฟกลางอะทุกคน
อืม
กี่เดี๋ยวมันจะฟูอีกเนาะ ใส่กี่ก้อนยัง
ทูtill.
เอ็นทิด
Ja, นั่นนะ นี่
โอเคทุกคน
Vill du ha en ny nom då?
ยังให้มันเซ็ตตัวก่อน
โอเค
ต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติด มันไม่ใช่กระทะเคลือบ
อืม
เห็นไหมขนาดว่าเราปั้น
<laughs> ครับ
งานะ มันก็ยังแบบ
ครับ
ลอยออกมา
งวดที่แล้วเป็นแบบนี้ด้วย
งวดที่แล้วเยอะกว่านี้อีก
อืม
ที่เห็นแบบนี้ก็คือมันติด <laughs> ก้นหม้อนะทุกคนไม่มีอะไร จริงๆต้องใช้แบบไฟอ่อนๆก่อน ตอนนี้เราใช้ไฟ ค่อนแรง แต่ก็ใจเย็นๆ กลัวมันจะระเบิด ได้แบบนี้เราก็แบบพอมันเซ็ตตัวหน่อยเราก็แบบ กดเบาๆ มันต้องเป็นสิครั้งแรกเรายังทำได้เลยครั้งที่สองมันจะไม่ได้ได้ไงเนาะ เนาะหยองเนาะ
อืม
ยังไม่ได้นะทุกคน ต้องให้แบบเหลืองๆนิดนึงอีก
อืม
<laughs> สวยมากเลยทุกคนดู ตอนปั้นไม่จำเป็นต้องกลมกลมมากเนาะทุกคนเนาะนี่ มันก็ได้อยู่เด้ ได้ยัง
ได้แล้ว
คิดว่านะ
อืม
ทุกคนได้ยัง
อืม
ได้แล้วยังทุกคนสีนี้ใช่ไหม
ครับ
โอเคตักขึ้นอเล็กบอกว่าได้แล้วเราก็ตักขึ้นเลย ชิบ ใส่ตะแกรงไว้ ชิบ ชิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้วิ่งวิ่ง
อืม ดูแบบนี้ทุกคน
ต่อเลย
<laughs> สกรีม ให้เจ็ดก่อนทุกคน
เฮ้ย
อีกว่ามั้ย
ถึงต้องลงอย่างนี้ไงหยกได้กี่ก้อนแล้ว อ่ะพอแล้ว ขนาดว่าเรา คนเลยนะยังติด ไหมอย่างนี้เลยแป๊บเดียวเอง คลึงเบาๆกลมไม่กลมก็ช่างมันเนาะหยองอเล็กบอกแม่ ทำอะไร น่าจะได้แล้ว คลึงได้แล้วได้ดัง
ได้ครับได้
ได้แล้วนะ จริงนะ
จริง
โอเคเดี๋ยวเราเอาขึ้นจ้ะ ชื่อ ชื่อโอ้โหสวยมาก ตัวนี้มันไม่กลม
ได้แล้ว
ได้ยัง
ได้แล้ว สีเหมือนกัน
สีเหมือนกัน โอเคเอาขึ้นจ้ะ
ผมเตรียมให้แม่แล้ว เตรียมที่
เตรียมที่ อ้าว
นี่
สวย
ว้าว โอ้ย
ได้ยัง
ได้แล้ว
จริง
ยอ
สุดท้ายแล้วทุกคน ยกขึ้นเลย
โอ้
ชิบ
ไม่ช้า
อ้าวช้าๆเหรอ
ไม่ทัน
ชิบ
เอย่างนี้เลย ดูทุกมอน
สวย
ทั้งหมด27ก้อน
27ก้อนเลย
มาฟังนี้ทุกคน Mina
Det här är min favoritsmak.
ทุกคนเสร็จเรียบร้อยทอดแล้วขนมงาทอดเอานี่คือ ผู้ชิม
โอ้ย
เอาหนึ่งชิ้นนะลองชิมกันว่าเป็นยังไง
Stopp, vi måste få den bästa.
ถ้าเอียนบ่หรอ
Säg stopp.
Bror! Stopp. Oj. Stopp.
Vi ska ju dela på
นี่มาทางนี้มาทางนี้ เอาดูข้างในว่าเป็นไง
โอ้ Ja!
โอ้
Nej, den där är min. <laughs> Jag gillar inte så här.
Du, vi delar på hälften.
คือไม่ชอบไส้ไงแต่ชอบแป้งมันไง แล้วก็จะไอ้นี่กันนะ
โอเคกินเลย
แต่ต้องกินด้วยกันมันร้อนมาก โอ้ยสิเป่ายังคัก ทินสัมมันพุดดัน
อืม อร่อยมาก
ไอตัวเองบอกไม่ชอบ
Jag gillar bröd på.
Mm, här.
ชอบแป้งแป้งมันอร่อย อือหือทุกคน
โอ้เบา
มันใช้เวลานานมากในการทำทุกคนแต่ว่า มันอร่อยเพราะว่าแม่ชิมไส้แล้วอร่อยมาก นั่นแหละทุกคนจ๋าก็เป็นขนมงาทอดเนาะ ทำไม่ง่าย ใช้เวลานานมากทุกคนแต่ว่าออกมาโอเคเลยนะ
Ja.
ชอบชอบชอบทุกคนนี่จ้า